สวัสดีค่ะเซียนสมุทรค่ะเซียน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสบายดีเนาะค่ะเซียนเนาะ
สบายดีครับ
จ้ะก็ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะวันพุธเอ้ามีมีเพื่อนบ้านเนาะวันนี้
ครับ
โอ
ครั้บ
ยเนาะอ่าพูดเลยเนาะเซียนงวดที่แล้วความฝันนี่ไหมคะนี่ความฝันของเซียนสมุทรแม่นอยู่ดีค่ะฝันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ฝันที่หนึ่งเข้าแปดสองเนาะเซียนเนาะเนี่ย
ครับ
แปดสองสองแปดเนาะจับออกมาอันนี้ฝันว่าอะไรไม่รู้นะฝันที่หนึ่งเนี่ยฝันแรก
วันที่หนึ่งฝันเห็นฝันเห็นรูปปั้นปู่พญานาค
เออฝันเห็นอ่ารูปปั้นปู่พญานาคเอาละ
ใช่ใช่
เล่าให้ เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเซียนว่าฝันยังไงเนาะคือแม่นนะ
เอ่องวดที่แล้วก็ฝันว่าเขาไปในป่าไปเจอรูปปั้นปู่พญานาคแล้วก็เอ่อมีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าถ้าใครขอก็จะได้โชคได้ลาภเช่นก็เลยไปขอไปกราบไหว้แล้วก็ขอแล้วก็เอามือลูบที่รูปปั้นปู่พญานาคก็เห็นตัวเลขสองศูนย์แปด
อืมเนาะนี่ฝันแม่นมากเลยค่ะสองศูนย์แปดปู่พญานาคเนาะแล้วก็มีผู้หญิงอ่าคนแก่อยู่คนหนึ่งใส่ชุดขาว
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังมาไหว้เหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าถ้าใครมาไหว้ปู่พญานาคนี่จะได้
จะได้โชคลาภ
เออจะได้โชคลาภก็มาจริงนะแปดสองสองแปดเนาะเซียนเนาะ
มาจริงๆเลย
อืม
ฉลามมันเช่นก็ไม่ไม่ค่อยชอบซองแปดแต่ว่าซองศูนย์เนี่ยซื้อเยอะมาก
<laughs> ไปไปเพื่อนบ้านศูนย์สองสองศูนย์นี่คือไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะสองรอบ
ใช่ ก็มาก็มาตอนเย็นก็วันหวยออกก็มาเพื่อนบ้านเต็มเต็มเลยก็ซื้อไม่เอาอีก
<laughs> เนาะ <laughs> แล้วก็สองศูนย์แปดศูนย์แปดสองนี่คือไปฮานอยรู้สึกอย่าวันนั้น
ใช่
อ่า
วันนั้นฮานอยออกสองศูนย์แปดเป๊ะเลย
อ่าฮานอยปกติเนาะวันนั้นอะมาฮานอยอุ้ยฝันแม่นถ้าฝันเห็นพญานาคนี่ค่อนข้างแม่นยำเนาะ
ใช่ ใช่แม่นยำ
อ่ะไปต่องวดวันที่หนึ่งก่อนเนาะเซียนเนาะต่อวันที่หนึ่งกันยายนเลยค่ะเอาอันนี้ก่อนเนาะเอาสูตรคำนวณมาก่อนเนาะค่ะทุกงวดก็จะเป็นแบบนี้เนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มาค่ะเซียนสมุทรสาครนะคะ
ครับ
เซียนสมุทรสาครงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะ อ่า อ่า ขอวิ่งค่ะเซียน
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับ
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดค่ะ จ้ะ แล้วก็สามตัว
สามตัวมี เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับ
จับสองตัวค่ะ
ตัด สองตัวก็มีศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ด
ค่ะ นี่ อันนี้คือสูตรคำนวณเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับ
คือจะคำนวณทุกงวดเนาะค่ะ แต่งวดที่แล้วก็ อย่างว่าเลยเนาะ แต่ละเซียนก็
ครับ
มีอันพลิกไป แต่ละเซียน สูตรคำนวณเนาะค่ะ ถ้ามาเบิ้ลนี่ตายสนิท
ใช่
ถ้าเบิ้ลเนาะค่ะ หรือ มาหามอีก หามก็ได้อยู่ เพราะว่าหามมันไอ้นี่เนาะ วิ่ง
ใช่ใช่
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่เน้นตัวไหนคะเซียน
เน้นที่เลขหนึ่งครับ
โน้เดาถูกเลย แล้วก็ สามหางเนาะ สามหางน้ำหนักไปตัวไหนคะเซียน
ครับ
สองตัว
อ่าเอาหนึ่งศูนย์
เน้นที่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
ครับศูนย์หนึ่ง
เน้นที่ศูนย์หนึ่งค่ะ เลขศูนย์หนึ่งนี่ไม่มานานแล้วนะ
ใช่
ค่ะ ที่นี่ฝันหรือยังเอ่ย
ฝันแล้วครับฝัน
ฝันว่าอย่างไร
งวดนี้ก็ฝัน งวด ตอนแรกก็ฝัน ฝันว่า มีคนเอาเหรียญมาให้ เหรียญสิบ แล้วก็เหรียญ เหรียญเยอะมากเลยมีเหรียญที่เห็นนั้นมันเป็นเหรียญสิบแล้วก็ เหรียญต่างประเทศ อันนั้นไม่รู้เลยมันมีหลายเหรียญมาก แต่ว่าเหรียญ
อืม
เหรียญไทยอ่ะมีมีเหรียญสิบ
อืม มีเหรียญสิบกี่เหรียญ
ที่นี่เช่นอ่าเอามาให้เหรียญแล้วก็ เช่นก็เอาเลือกเอาแต่เหรียญสิบอันที่เหรียญต่างประเทศนั่นก็เอาทิ้งไป ไม่เอาว่า
<laughs>
ก่อนในความคิดว่ามัน มันใช้ไม่ได้มัน ก็ไม่ต้องเอาเอาแต่เหรียญสิบก็ว่านี่
โอ้ มีทั้งเหรียญของ อ่า เหรียญสิบบาทของประเทศไทย
ใช่เหรียญสิบบาทของประเทศไทยแล้วก็มีเหรียญต่างประเทศอีก
เหรียญต่างประเทศนี่ของประเทศอะไรอะคะเซียน
เหมือนประประเทศฝรั่งอ่ะ
อ๋อ ของฝรั่งเนาะ
ใช่
อ๋อ เหรียญต่างประเทศของฝรั่ง
ของฝรั่ง
เหรียญต่างประเทศของฝรั่งนี่มีเลขอะไรไหมอ่ะ
แต่เส้นก็ไม่เห็นตัวเลขนะมันแต่ว่าเห็นเรียนเรียนใหญ่ๆอะไม่ไม่ไม่เห็นตัวเลขเลยในเหรียญนั่น เห็นแต่หนังสือเป็นหนังสืออังกฤษเนี่ย
อืม ภาษาอังกฤษส่วนเหรียญสิบของไทยเนี่ยของราชการปัจจุบันหรือว่าราชการที่แล้ว
ใช่ ที่สิบนั่นแหละปัจจุบันนั่นแหละ
อ๋อ อืม เหรียญสิบได้มากี่เหรียญคะเซียน
ไปมาอยู่ ประมาณสามเหรียญนั่นแหละ
อืม
เหรียญสิบ
แต่ว่า
ที่เหลือนั่นก็เป็นเหรียญต่างประเทศ
เหรียญต่างประเทศแต่เหรียญต่างประเทศนี้ได้หยิบเอาไหมเอ่ย
ใช่ ได้จับอยู่แต่ว่าจับมาใส่มือแล้วก็เลยมาดูความเหรียญอะไรที่มันใช้ได้ก็เลย ก็เลยมาเลือกเอาเหรียญสิบของไทยแต่ว่าเหรียญต่างประเทศนั้นน่ะโยนทิ้ง ไปที่พื้นก็เลยว่าไม่เอาก็เลยว่ามันใช้ไม่ได้ก็ว่า
<laughs> โอ้มันใช้ไม่ได้ดิ อืม
ใช่มันใช้ไม่ได้ก็ว่าไม่รู้จะไปใช้สายที่ไหนก็ว่านี่ก็อันนี้ไม่เอาก็เลยว่าในในในความคิดนั่นนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ที่นี่
ก็ จ้ะ
มี
ต่อเลยค่ะเซียน
ตื่นมาแล้วก็ แล้วก็ฟันต่ออีก แล้วก็ฟันต่ออีกที่นี่ก็ มีคนเอา แบงค์พันเนี่ยมาให้ ตอนแรกก็ แกมาให้แค่สามพัน แต่ว่าพอเชียนมานับดูแล้วนับเท่าไหร่ก็นับไม่หมด มันซ้อนกันเยอะมากเลยอ่ะนับเท่าไหร่ก็นับไม่หมดก็เช่นก็ว่าเอ้าขี้เกียจนับแล้วเอาหมดนี่แหละก็เลยว่านี่
จ้ะ ป้าดเอาแบงค์พันมาให้เยอะเลยเหรอคะ
ใช่ตอนแรกก็แกบอกว่าให้ให้สามพัน แต่พอเส้น
อืม
พอมันมาอยู่ในมือเส้นอะเส้นนับดูแล้ว โอ้เหมือนแบงค์พันเนี่ยมันทับกันมันซ้อนกันไม่เยอะจังเลยนับเท่าไหร่ก็นับไม่หมด นับเท่าไหร่ก็นับนับไม่หมดนับนับจนขี้เกียจนับแล้วแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ว่าเออเอาหมดเลยเลยไม่ต้องนับแล้วก็เลยว่านี่
ค่ะ อืม เซียนตีเป็นเลขอะไรให้ เอฟ ซี คะเซียน
อ่า ในตำราฝันของเส้นนั้นมันมี เจ็ดเก้าห้าแล้วก็สองห้าหนึ่ง
อืม แล้วจะเอาเลขอะไรให้ เอฟ ซี เนาะ
เพราะว่ามันมี จับก็เจ็ดมือก็เป็นห้าผมว่าเอาเจ็ดเก้าห้านั่นแหละ
เจ็ดเก้าห้าบ่ค่ะ
ครับ
เจ็ดเก้าห้าสั่นเซียนมา ฝันคือเจ็ดเก้าห้า
ครับ
สามตัวเนาะค่ะ อันนี้เป็น
แล้วก็เอาหนึ่ง แล้วก็เหรียญสิบนั่น ก็เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไว้เลย
เน้นสิบหนึ่งศูนย์นะคะ กลับด้วยคือศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
หืมมือจับไหม เหรียญสิบได้มากี่เหรียญเซียน
ใช่ ได้มาสามเหรียญ
หนึ่งศูนย์สามนะ
แล้วก็ หนึ่งศูนย์สาม
สามศูนย์หนึ่งอ่ะเอาสามศูนย์หนึ่งว่ะ
สามศูนย์หนึ่งนะ
ไปต่างประเทศก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
สามเหรียญนะคะเหรียญสิบได้มาสามเหรียญ ก็ สามศูนย์ด้วยเนาะ อีกตัวหนึ่ง
ครับ
อันนี้ฝันเมื่อไหร่คะเซียน
ฝันเมื่อวัน เมื่อวันวันพระนั่นนะเมื่อวาน
อืมฝันวันพระ
ขึ้น เออ
เมื่อวานนี้เมื่อวานไม่ได้วันพระวันก่อนเนาะ
วันก่อน
จ้ะแต่ว่าได้เหรียญสิบนี่คือแน่นอนคือได้เหรียญสิบอยู่แล้วสามเหรียญ
ใช่ใช่ได้เหรียญสิบมาสามเหรียญ แล้วก็ที่นี่ตื่นมาแล้วก็ เออฝันต่ออีก ในวันเดียวกันเลยขึ้นเดียวกันแล้วก็ฝันต่ออีกแล้วก็มีคนเอา
แบงค์พันมาให้
เงินแบงค์แบงค์พันมาให้ สามพัน
เอาแบงค์พันมาให้สามพันมันก็สามศูนย์ศูนย์บอกเฮ้ย
ใช่
เนาะ
เอามาให้สามพันที่นี่เช่นพอมาถึงในมือแล้วก็เช่นก็นับ อืมมันเยอะมากมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่สามพัน
จ้ะ
เยอะมากเลย
ค่ะ
นับเท่าไหร่ก็นับไม่หมดเลยเงินอ่ะ
อืม อาจจะเป็นเงินต่างประเทศเซียนไม่เอาเหมือนงวดนั้นงวดที่ผ่านมาน่ะเนาะที่เขาบอกว่าเลขอั้นสี่ศูนย์น่ะเอาไหมเซียนบอกไม่เอามันก็มาออกต่างประเทศเนาะ
ใช่ใช่
มันมาออกเพื่อนบ้านลาวพัฒนา
ใช่ใช่
งวดนี้ก็เหมือนกันต่างประเทศไม่เอา
ใช่
เงินต่างประเทศก็เหรียญกลมๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
เหรียญกลมๆแต่ได้จับอยู่ใช่ไหมคะได้จับอยู่
ได้จับอยู่
จับใส่มืออยู่แต่แล้วก็วางไว้เหมือนเดิม
จับอยู่เอาจับมาใส่มือเรา ได้แล้วก็มาเลือกเอามันเห็นแค่เหรียญสิบสามเหรียญก็เอาเอาแค่เหรียญสิบแต่เหรียญต่างประเทศนั่นน่ะเอาทิ้งไปอ่ะ
จับจับเอาเนาะก็จะมี
ใช่
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หรือว่ามัน
ห้าหนึ่งศูนย์เนาะ
ศูนย์ ไม่แน่อาจจะมาต่างประเทศก็ได้มัน
คือ เนาะ เดี๋ยวจะรีบลงให้เอฟ
ใช่มาเพื่อนบ้าน
ซีเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
ฝันอย่างเงี้ยไปต่างประเทศตลอดเลย
ใช่
อืม งวดที่แล้วก็สองศูนย์สองรอบนะคะ
ครับ
ต่างประเทศฝันแม่นอยู่เด้อยิ่งฝันเห็นปู่พญานาคเนาะสถานที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นมากเนาะค่ะเซียนสมุทร
ใช่ ครับ
สาครนี่ ก็ฝันคืนวันพระเนาะค่ะคืนวันพระจะแม่นฝันสองช็อต ก็มีแต่แบงค์พันเนาะก็หนึ่งพัน
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็เหรียญสิบเนาะไม่จะไปไหนก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งพัน ครับ ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นนะ เช่นว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นนะ
เนาะเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเน้นที่หนึ่งศูนย์และศูนย์หนึ่งกลับให้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ ฝันฝันของเซียนสมุทรสาครนี่เข้าบ่อยมากๆเลยเพื่อนบ้านเนาะเซียนเนาะ แต่ว่าเอามือจับเนาะค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ห้าหนึ่งศูนย์โอ้
ครับ
ก็ตีไปเยอะอีกเนาะ มือห้านิ้วเนาะ
ตีไปเยอะฮะ ใช่
ต่างประเทศไม่เอาเพราะใช้ไม่ได้เนาะค่ะ ก็เหมือนงวดที่แล้ว เลขอั้นสี่ศูนย์เอาไหมเซียนบอกไม่เอาจะไปซื้อเลขเจ็ดแปดงวดนั้นที่บอกเซียนฝันไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ที่เซียนฝันงวดนั้น จะมาซื้อเลข
มันมาต่างประเทศ
เออเซียนบอกว่าจะไปซื้อเลขเจ็ดแปดผู้ชายคนนั้นบอกว่ามันไม่มีเจ็ดแปด เนาะ
<laughs> ใช่
อ่ามีแต่เลขอั้นมีแต่เลขอั้นสี่ศูนย์เอาไหมเซียนบอกไม่เอาแต่ก็มาลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะเซียนเนาะ
เป็นแต่ ใช่ใช่
งวดก่อน อันนี้อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง นะคะเป็นแนวทางในการหยิบจับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ
ครับ
ก็จะเอาไปเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะเพราะว่าทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นเองและก็เซียนสมุทรสาครก็เป็นแนวทางความฝันเนาะเซียนเนาะกับแนวทางคำนวณเนาะค่ะ
ครับ
คำนวณ ก็
เด็กคำนวณเด็กความฝัน
แต่ว่าเลขเลขคำนวณปกติ
เออ
ของเซียนจะเข้าบ่อยนะคะเข้าประจำเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งก็จะเข้าบ่อยแต่ว่างวดที่แล้วหลุด
ใช่ใช่ครับ
เพิ่งหลุดงวดที่แล้วเนาะ
ที่เร็วหลุดเลยใช่
จ้ะ ก็หลุดแต่ว่าเลขความฝันเข้าที่แปดสองสองแปดเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เด้อ เอฟ ซี เพราะว่าฝันได้เหรียญเยอะนะคะ เหรียญยังไม่ออกนะเลขศูนย์ยังไม่มา
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งฝันวันพระอะ เน้นที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภมีหมันเอาไว้เพื่อนบ้านก่อนเซียนอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะถ้าฝันเพิ่มยังไงเนาะเดี๋ยวเซียนก็จะมาเล่าให้ฟังอีกใช่ไหมเซียน
ครับผมเดี๋ยวถ้าฝันเพิ่มเร็วมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ
ค่ะ เนาะ
เอาครับ
แนวทาง อวยพร เอฟ ซี หน่อยค่ะเซียนค่ะ
ครับขอให้ เอฟ ซี ของโจกพารวยโชคโชคหมามันเฮงเฮงปังปังเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะ
ขอให้มานมานะครับ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากค่ะเซียนค่ะ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับแนวทางลงช่องโจพารวยนะคะเซียนเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับ
ครับ
อ่านี่ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะค่ะแนวทางเซียนสมุทรสาครนะคะพอดีเซียนเพิ่นทำงานทำงานแอดก็เลยบ่กล้าโทรเนาะค่ะก็เลยโทรได้ช่วงนี้ เวลานี้ก็เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะสี่โมงสี่โมงแล้วเนาะค่ะเผื่อจะไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านต่างประเทศ เอาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อหยิบจับลอตเตอรี่ใบใดเป็นโชคเป็นลาภเป็นมันเฮงๆปังๆรวยๆค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นอีกสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ